ชวนอร่อยง่ายๆกับเมนูผัดเต้าหู้เห็ดหอม และเต้าหู้ก็ทำเองด้วยค่ะ หน้าตาดีแบบนี้ง่ายมากเลยค่ะเพื่อนๆ เอาถั่วเหลืองมาแช่น้ำจนนิ่มค่ะ ถั่วเหลือง3ทัพพีน้ำ1ลิตรนะคะ หลังจากที่เราปั่นเสร็จแล้วนะคะ ละเอียดและถั่วเหลืองเทกรองเลยค่ะ ในผ้าขาวบาง เราจะบีบเอาน้ำออกนะคะ ได้น้ำเต้าหู้แบบนี้แล้วเราเอามาตั้งไฟนะคะ น้ำเต้าหู้เดือดแล้วนะคะ เราจะใส่สิ่งนี้เลยค่ะ น้ำส้มสายชู ตัวน้ำส้มสายชูเนี่ยมันจะแยกเนื้อกับแยกน้ำของเต้าหู้ให้ออกจากกันนะคะ เราใส่พอเห็นว่าเนื้อมันเริ่มแยกชั้น ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ แยกชั้นได้แบบนี้เลยนะคะ หาตะแกรง เอาผ้าขาวบางรอง วางอยู่ในถาดนะ เทเต้าหู้ที่เราทำไว้เลยค่ะ เสร็จแล้วเอาผ้าขาวบางปิดนะคะ แล้วหาอะไรหนักๆกดทับ หากดทับเลยค่ะ ให้น้ำมันออกนะคะ เราจะมาดูผลงานเต้าหู้ของเรานะคะ เอาออกมาจากกล่องเลยค่ะ เราก็จะหั่นเอามาทำอาหาร หน้าตาดีนิ่มๆอันนี้เป็นแบบตะแกรงกลมนะคะ แม่ครัวก็หั่นมาทำกับข้าวได้เลยหั่นเห็ดหอมมาผัดกับเต้าหู้ค่ะ ทอดเต้าหู้รอเลยนะคะ เต้าหู้ทำใหม่ๆ ทอดใหม่ๆนะคะ หอมมาก ทอดกรอบแล้วเอาน้ำมันออกเลยค่ะ ใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ เห็ดหอม ผัดทุกอย่างรวมกันนะคะ ปรุงรสตามชอบเลย พริกไทยหน่อย ผัดแห้งๆนะคะ เสิร์ฟเลยค่ะ เต้าหู้ผัดเห็ดหอม เต้าหู้ทำเองโฮมเมดใหม่ๆ แม่ครัวขอชิมเต้าหู้หน่อยนะคะ หน้าตาดี ร้อน อร่อยมาก สดมาก สุดยอดเลยค่ะ เพื่อนๆคะ ลองไปทำดูนะคะ ไม่ยาก ง่ายมาก ครัวอร่อย by เจ๊ปาน ฝากกดไลค์ กดแชร์ใน Facebook กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามใน YouTube ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ